บอสบิ๊กฟาดเดือด คนใกล้ตัวตีกัน คนที่เจ็บที่สุดก็คือฉัน เตือนสติอย่าหลงเชื่อพวกอวตาร สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ มิตรรักแฟนหมอลำทั้งหลาย มื้อนี้ก็มาพบกับสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิม เป็นหยังนะคะพี่น้องขาบอสบิ๊กเนี่ยถึงได้ออกมาไลฟ์ฟาดเดือดเตือนสติ คนใกล้โตตีกัน คนที่เจ็บที่สุดก็คือฉัน พร้อมกับหย่าศึก วันนี้นะคะสาวไอนะคะสิมาขอพูดถึงประเด็นนี้กันเนาะหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องคะกระแสดราม่าค่อนข้างร้อนแรงในโลกโซเชียล หลังจากที่โตเกียวมิวสิคเนี่ยค่ะเพิ่นเปิดตัวรถแห่ครั้งแรกของค่ายโตเกียวมิวสิคที่เปิดตัวที่แรกที่จังหวัดอุดรเนาะพี่น้องก็มีกระแสดราม่าเข้ามามากมายค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นกระแสเชิงบวก กระแสเชิงลบ ที่เข้ามาต่อว่า ว่ารถแห่เพิ่นเนี่ยราคาแพงว่าซั่นแพงเกินไปไหม เพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยตั้งราคารถแห่ไว้ที่ 50,000 บาท แล้วก็มี FC นะคะ หรือชาวเน็ตเนี่ยเขามาแซะเขามาติงบอกว่าราคาแพงเกินไปไหม ตัวเองนะเป็นค่ายน้องใหม่เพิ่งทำรถแห่ครั้งแรก แล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าราคาของค่ายอื่น รถแห่ที่อื่น ราคาถูกกว่านี้ แล้วใครจะไปจ้างตั้งราคาไว้ขนาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กเองก็ได้ออกมาอัปเดตค่ะพี่น้องว่ามีคนจ้างคนเดียวถึง 10 คิว และคิวงานนะคะมีไปถึงภาคใต้บ่แน่ใจนะคะสาวไอจำบ่ผิดว่าน่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีเนาะเพิ่นมีคิวงานนะคะ มีคนจ้างงานรถแห่โตเกียวมิวสิคเนี่ยที่ภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีล่ะค่ะ เห็นบ่คะพี่น้องคะว่า FC แฟนคลับนะคะ คนฮักโตเกียวมิวสิคเนี่ยไม่ได้มีแค่โซนอีสานบ้านเฮาเนาะคือมีทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะพี่น้องคะคนรักโตเกียวมิวสิคทั้งประเทศพร้อมที่จะจ้าง คนจ้างไม่ได้พูด ส่วนคนพูดไม่ได้จ้างค่ะพี่น้อง ถ้าเราชื่นชอบนะคะต่อให้แพงแพงขนาดไหนเราก็จ้างเฮาก็บืนจ้างคือเก่าค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ชื่นชอบแล้วก็ไม่ได้สนใจ แน่นอนค่ะถืกปานใดก็บ่อยากจ้างค่ะพี่น้องค่ะ และบอสบิ๊กก็ยังบอกอีกด้วยนะว่า จ้างรถแห่โตเกียวมิวสิคครั้งหนึ่งเนี่ย เราสามารถเลือกศิลปินได้ถึง 3 คน อยากได้ใครอยากได้ผู้ใดนะคะ ศิลปินในโตเกียวมิวสิคเนี่ยเราสามารถเลือกนะคะมาร่วมแสดงนะคะได้ถึง 3 คนเลย และยังมีนักร้องนะประจำรถโตเกียวมิวสิคอีกด้วยค่ะพี่น้องคะส่วนเรื่องราคาเริ่มต้นที่ 50,000 บาท ส่วนเรื่องระยะทางนะคะ แล้วก็ไปแสดงอย่างภาคใต้เหนือจังซี่เนาะมันก็อาจจะมีค่าจ้างเพิ่ม มันจะมีค่าแบบค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ค่าจ้างก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะ พี่น้อง ผู้ใดสนใจนะคะ อยากได้รถแห่โตเกียวมิวสิคไปร่วมงานนะคะ รีบเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ว่าค่ะ ก็เริ่มเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก รับรองได้เลยว่าบอสบิ๊กนะคะ เพิ่นจัดหนักจัดเต็มรับรองว่าสนุก คุ้มค่าคุ้มราคารถแห่โตเกียวมิวสิคแน่นอน นอกจากกระแสดราม่าค่าจ้างแล้วค่ะพี่น้อง ยังมีกระแสดราม่าคนใกล้ตัวตีกันเอง เกิดจากนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับนะคะ หรือว่าเพจสบายดีโตเกียวเนี่ย เพิ่นได้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานเบื้องหลังของไลฟ์สดโตเกียวมิวสิควันนั้นวันที่เปิดตัวรถแห่โตเกียวมิวสิคซึ่งหน้าที่นี้เป็นของบ่าวจุ้น เพราะว่าบ่าวจุ้นเนี่ยเพิ่นเป็นหัวหน้าไลฟ์สด เพจสบายดีนะคะ เพิ่นก็ได้ไปโพสต์ว่าการทำงานของบ่าวจุนเนี่ยยังทำงานออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ยังบ่มีประสิทธิภาพในการทำงานพอ ทำให้ FC แฟนคลับของบ่าวจุนเนี่ยเพิ่นบ่พอใจ เข้าไปต่อว่านะคะ เขาไปคอมเมนต์เดือดต่อว่าเพจสบายดีนะคะ สบายดีโตเกียวเนี่ยอย่างหนักเลย บ่าวจุนเนี่ยเพิ่นก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้แขวนโพสต์ของสบายดีโตเกียวมิวสิคไว้แบบนี้ เปลี่ยนทีมก็ได้นะครับ ถ้าว่าผมบอดี ผมเจียมโตตลอด ผมพร้อมยอมถอย และก็ทำให้กระแสทัวร์ลงไปที่เพจสบายดีโตเกียวค่ะพี่น้องคะเกิดนะคะประเด็นถกเถียงกัน ระหว่าง FC โตเกียวมิวสิกกับ FC โตเกียวมิวสิกเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะตีกันเอง แล้วก็มีการโพสต์ตอบโต้กันไปกันมาถึงขั้นชกต่อย ชวนกันไปที่โรงพักเลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีคุณแอนนะคะเข้ามาผสมโรงแล้วก็ได้เข้าไปเม้นข้อใต้โพสต์ว่า แค่คนคนเดียวที่ไม่รู้ แค่คนคนเดียวที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนหรือสัตว์ สนใจมันทำไม ถ้ามันเปิดเผยว่ามันเป็นใคร แล้วจุ้นรู้จักมัน ค่อยเอาคำพูดพล่อยๆของมันเก็บมาคิด คนที่มันมีความคิดต่ำๆเหี้ยๆสนใจทำไม ให้มันชักตาย และทางด้านคุณแอนเนี่ยค่ะก็ได้บอกว่าเพจสบายดีโตเกียวเนี่ยเป็นผู้หวังดีประสงค์ร้ายว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะมันก็ทำให้คือจะบอกว่าเพจสบายดีนะคะ สบายดีโตเกียวเนี่ยเพิ่นก็เป็น FC แฟนคลับของบอสบิ๊กแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิกมีการสนับสนุนโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดเด้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะคะไลฟ์สดนะคะ เพิ่นก็เข้ามาสนับสนุนตลอดเลยเป็น FC ตัวยงเป็น FC แฟนคลับเบอร์ต้นๆของโตเกียวมิวสิกเลยแหละ แต่ประเด็นก็คือคนใกล้ตัวเนาะบ่ว่าสิเป็นบ่าวจุนที่เพิ่นเป็นสมาชิกของโตเกียวมิวสิกเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่เพจสบายดีเนี่ยก็เป็น FC แฟนคลับผู้ให้การสนับสนุนโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอด ทีนี้นะคะบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็เลยแบบว่าหนักใจแล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคนใกล้ตัวแล้วก็เป็นคนใกล้ชิด ถ้าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวตีกันเองเนี่ยความรู้สึกมันเจ็บแล้วก็มันเสียใจได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงประเด็นนี้บอกว่า ขอร้องนะคะ คนใกล้ตัวอย่าตีกันเอง บ่อยากให้ไปหลงเชื่อพวกอวตารเข้ามายุยงเข้ามาปั่น ทำให้คนใกล้ตัวเนี่ยแหละ เกิดข้อพิพาท เกิดข้อถกเถียง เกิดความเข้าใจผิดกัน แล้วก็ทะเลาะกันในที่สุด แล้วผลเสียค่ะพี่น้องค่ะ มันก็กลับมาที่โตเกียวมิวสิค กลับมาที่บอสบิ๊ก กลับมานะคะที่สมาชิกของโตเกียวมิวสิคนั่นเองค่ะ อย่าทะเลาะกันดีกว่าเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็บอสบิ๊กนะคะ เพิ่นได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอร้องเถอะ FC หรือทีมงาน หรือบุคลากรคนใกล้ชิดบอส ถ้ารักและเคารพในตัวฉัน หยุดการปะทะกันเองได้ไหม จักแม่นหยังแต่ละคนเลิกเถอะแซะกันเอง เลิกเถอะแซะกันเอง เพราะว่าคุณก็เป็นบุคลากร คุณก็เป็น FC แฟนคลับ เป็นคนของโตเกียวมิวสิค บ่อยากให้มาทะเลาะกันเองค่ะพี่น้องค่ะ แล้วคนที่เสียใจที่สุดมันก็คือบอสบิ๊กค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้จบดราม่าไว้เพียงเท่านี้ ปรับความเข้าใจกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวอายก็ขอจบประเด็นดราม่านะคะ คนใกล้ตัวตีกันไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้าสิมีหยังมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟัง กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องมักหมอลำนิวไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ